สวัสดีค่ะ หลังจากที่เรานอนเต็มอิ่ม แปด ชั่วโมงแล้วนะคะ ช่วงนี้เนี่ยถ้าหากว่าเราออกกำลังกายเนี่ยจะเป็นการเติมพลังให้กับร่างกายของเรานะคะ ได้เริ่มวันใหม่ได้อย่างสดชื่นค่ะ ซึ่งก่อนที่เราจะไปออกกำลังกายนะคะ สิ่งแรกเราต้องทำเลยก็คือการดื่มน้ำนั่นเองค่ะ และนี่ก็คือเป็นโยเกิร์ตโปรดของดาวค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเราจะใช้ในการเตรียมอาหารเช้าสุดโปรดหลังจากที่เราออกกำลังกายกันค่ะ ซึ่งเป็นเมนูที่ทำได้ง่ายมากเลย แล้วก็ดีต่อสุขภาพด้วยนะคะ ก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถเริ่มต้นวันใหม่ได้อย่างสดใสค่ะ ก็ถ้าหากว่าอยากรู้นะคะว่าทำอย่างไรเนี่ยรอติดตามหลังจากที่เราออกกำลังกายได้เลยนะคะ ก่อนอื่นเราไปออกกำลังกายกันเลยค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเราจะพาทุกคนมาออกกำลังกายกระตุ้นการเผาผลาญยามเช้าด้วย สิบ ท่านี้ค่ะ ซึ่งใช้แค่ body weight นะคะ ไม่ต้องใช้อุปกรณ์ เราสามารถออกก่อนที่เราจะไปทำงานหรือว่าก่อนไปเรียนได้เลยนะคะ ใช้เวลาน้อยมากๆเลยค่ะ แค่ ห้า นาทีเท่านั้นนะคะ และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปออกกำลังกายกันเลยค่ะ เอาละค่ะสำหรับท่าแรกของเรานะคะ ก็จะเป็น knee drive นะคะกับ front kick นั่นเองนะคะ เราสามารถเอามือลง แล้วก็ front kick แบบนี้ได้เลย เริ่มจากฝั่งซ้ายกันก่อนนะคะ เตะ ดึงแล้วก็เตะไปด้านหน้าแบบนี้ค่ะ ทำแค่ ยี่สิบ วินะคะ ทรงตัวดีๆ ดีมากค่ะ นิดเดียว โอเค ทีนี้เราสลับเท้านะคะ มาฝั่งขวาค่ะ ก็เหมือนเดิมเลยนะคะ ดึงเข่าเสร็จปุ๊บก็เตะนะคะ พร้อม ไป เตะ ดึงเข่า แล้วก็เตะ เกร็งหน้าท้องด้วยนะคะ ทรงตัวดีๆ โอเค ต่อไปค่ะ จะเป็นท่าซูโม่นะคะ ลงไปเสร็จแล้วค้างไว้ตรงนี้พร้อมกับชกไปข้างหน้าค่ะ ซ้ายขวาสลับกันนะคะ อ่า ย่อลงเลยแล้วก็เริ่ม โหเบิร์นขามากเลย ย่อไว้ สุดยอด ค้างไว้ค่ะ โอเค ต่อไปนะคะ จะเป็นท่า side crunch นะคะ แล้วก็ knee twist ฝั่งซ้ายกันก่อนนะคะ ยกมือขึ้นเลยค่ะ ไป หายใจออกนะคะ ตอนที่เราดึงเข่าขึ้นมา ท่านี้ได้หน้าท้องต้นขาเต็มๆเลย โอเค ทีนี้สลับข้างนะคะ เหมือนเดิมเลย เตรียมพร้อม ไป โอเคค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นในส่วนของ walking plank นั่นเองนะคะ walking plank ของเราเนี่ยก็จะเริ่มจากตรงนี้ก่อน แล้วค่อยๆไปนะคะ พอเสร็จแล้วดึง ดึงแล้วก็ค่อยๆกลับมาโอเค ลุกขึ้นมาค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นท่า push up ค่ะ ก็คือท่าดันพื้นนั่นเองนะคะ ลงไปเสร็จปุ๊บ ยกตัว แล้วก็ขึ้นมาโอเคค่ะ ต่อไปนะคะ ค่อยๆลุกขึ้นมา ท่าต่อไปจะเป็นท่า butt kick นะคะ พร้อมกับชก ซ้ายขวา ย่ำ เตะไปด้านหลัง พร้อมกับชกนะคะ สู้ๆนะคะ อันนี้ท่าที่แปดของเราแล้ว ต่อไป High knee butt kick สลับกัน อย่างนี้นะคะ ไป ยก ยก เตะหลัง โห เรียกความสดชื่นได้ดีมากนะคะ ยิ่งออกยามเช้านะคะ รู้สึกสดชื่นไปทั้งวันเลย ใช้เวลาน้อยมากด้วยนะคะ อย่าลืมกลับมาทำตามคลิปทุกวัน ต่อไปค่ะ เราจะโดดไปซ้ายขวาอย่างนี้นะคะ แบบไม่ต้องโดดแบบจริงจังมากนะคะ เดี๋ยวกลัวเจ็บเข่าก็ค่อยๆย่ำไปซ้ายขวาแบบนี้ค่ะโอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ หลังจากที่เราออกกำลังกายเหนื่อยๆแบบนี้นะคะ ในช่วงที่เราพักให้หายเหนื่อยนะ เราจะพาทุกคนไปทำเมนูอาหารเช้าที่คุณสามารถทานได้ทุกๆวันนะคะ นั่นก็คือเป็นเมนู Muesli Greek Style Yogurt Bowl นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราไปลองทำกันเลยค่ะ ซึ่งตอนเช้าเนี่ยดาวก็จะเลือกอาหารที่ดีต่อสุขภาพดีต่อใจแล้วก็เพิ่มพลังในการเริ่มวันใหม่นะคะ ดาวก็เลยเลือกเป็นมูสลี่แล้วก็โยเกิร์ตสไตล์กรีกนั่นเองค่ะ ซึ่งโยเกิร์ตสไตล์กรีกที่ดาวเลือกทานนะคะ ก็จะเป็นของ Farmer Union Greek Style Natural Yogurt นั่นเองนะคะ ซึ่งเป็นแบรนด์ที่มียอดขายนำเข้าอันดับหนึ่งในไทยนะคะ และที่สำคัญเป็นแบรนด์จากออสเตรเลียที่ก่อตั้งมานานแล้วกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ ปีค่ะ ซึ่งโยเกิร์ตเขาจะเป็นโยเกิร์ตสไตล์กรีกเหมาะกับคนที่ออกกำลังกายและต้องการโปรตีนทำมาจากนมวัวแท้ๆ แคลเซียมสูง ไม่ผสมเจลาติน สารกันเสีย ไม่แต่งกลิ่นหรือรส และปราศจากกลูเตนด้วยค่ะ ซึ่งสูตรของเราในวันนี้นะคะ ก็จะมี Sunsun Ancient Grain and Superfruit Muesli นะคะ มา หนึ่ง ถ้วยค่ะ ตรงนี้นะคะ และก็จะมีในส่วนของ Farmer Union Greek Style Natural Yogurt นั่นเองนะคะ เราจะเอาถ้วยครึ่งค่ะ ใส่ในจานใหญ่นะคะ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็เอามาเทใส่เลยค่ะ ทั้งหมดเลยนะคะ เทลงไปเลย เทลงไปเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะมาท็อปปิ้งด้วยผลไม้ที่เราชอบค่ะ ซึ่งวันนี้เนี่ยดาวก็จะใส่เป็นตัวกล้วยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะหั่นเป็นแว่นๆก่อนเลย โอเค แล้วเรามาหั่นเป็นแว่นๆเลยนะคะ เสร็จแล้วเรามาเรียงใส่หน้าเลยค่ะ โห หน้าตาน่าทานมาก เสร็จแล้วนะคะ เราก็ท็อปปิ้งด้วยสตรอเบอรี่ค่ะ และตามด้วยบลูเบอรี่นะคะ โอเค เสร็จแล้วค่ะ แค่นี้เราก็ทำเสร็จเรียบร้อยนะคะ หน้าตาน่าทานมากๆเลย เดี๋ยวเรามาชิมกันค่ะ แค่นี้นะคะเราก็ได้ทานมื้อเช้าที่ดีต่อสุขภาพแล้วก็พร้อมเริ่มต้นวันใหม่แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาชิมกันค่ะว่ารสชาติจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ อืม รสชาติเนี่ยคือเนื้อโยเกิร์ตของเขาละมุนมากๆเลยนะคะ แล้วก็กลมกล่อมจริงๆค่ะ แล้วเวลาที่เรามาตัดรสกับพวกผลไม้ที่เราใส่ไปเนี่ยคือมันอร่อยแล้วก็เหมาะเป็นมื้อเช้าจริงๆเลยนะคะสำหรับใครนะคะที่อยากลองทาน Farmer Union Greek Style Natural Yogurt เนี่ยสามารถสั่งซื้อได้ตามนี้เลยค่ะสำหรับวันนี้ดาวต้องไปก่อนแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันในคลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบายค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตไปทานมุสลีโยเกิร์ตวันนี้ก่อนนะคะ บ๊ายบาย